เมื่อไม่นานมาเนี้ยผมเห็นคลิปใน TikTok นะครับที่ว่ามีคนเอามือถือไปขาย แล้วทางร้านขายมือถือเนี่ยบอกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเป็นมือถือปลอมนะ มันไม่ใช่ iPhone จริง ต่อให้มันจะใส่เคส iPhone หน้าตาเหมือน iPhone ก็ตามแต่มันเป็น iPhone ปลอม หรือแม้กระทั่งเป็น Samsung Galaxy S25 Ultra ตัวใหม่ล่าสุดเลย แต่เป็นมือถือปลอมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมยังมีคนที่เสียเงิน 2,000 3,000 บาท 5,000 บาทอะไรเงี้ยไปซื้อมือถือปลอมเหล่านั้นมาใช้กันอยู่นะครับผมซึ่งในอีกมุมนึงถามว่าไม่เข้าใจขนาดนั้นไหมก็ไม่ใช่ไม่เข้าใจขนาดนั้น คือโอเคแหละ บางคนก็อยากที่จะดูดี ถือมือถือที่มันทันสมัย ใช้แล้วมันแบบว่าเอ้ยดูเท่ดูเก๋อะไรเงี้ยก็จะไปซื้อมือถือที่มันหน้าตาคล้ายๆ iPhone คล้ายๆ Galaxy S25 S24 Ultra อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะใช้ได้ไม่นาน สเปคไม่ตรงกับปกนะครับผมเปิดออกมาเป็นแบบว่าแรมเท่านู้นเท่านี้ ชิปเซ็ต CPU เท่านู้นเท่านี้ แต่ว่าก็ไม่ได้บอกอะไรละเอียดว่าใช้ชิปเซ็ตอะไรบ้าง สรุปสุดท้ายก็เหมือนโดนหลอกนะครับผมใช้ไม่นานก็พังก็เจ๊ง แล้วก็เคลมไม่ได้นะครับผมเพราะเป็นมือถือจีนเป็นแบบแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ว่าผมยังจำชื่อแบรนด์ไม่ได้เลยอะอะไรพวกเนี้ยที่แบบไม่มีประกันศูนย์ไทยชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เข้าใจทั้งที่แบบมันก็มีแบรนด์อย่าง Xiaomi Poco Redmi ที่เขาทำมือถือที่แบบถูกมากๆ แล้วสเปคใช้ได้จริง มีประกันศูนย์ไทย สามารถที่จะส่งซ่อมศูนย์บริการได้อะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ซื้อเหล่านั้นใช้กัน ผมก็อ่ะ ซื้อมาเลย แนะนำอยากซื้อมาลองใช้แล้วก็แนะนำให้ทุกคนนะครับ ไปลองหามาใช้กันถ้าเกิดคุณมีงบประมาณที่ไม่ได้มากนักอย่างตัวนี้ฮะ poco C75 ครับผม ที่อยู่ในมือผมนะครับคือ poco C75 โอเคแหละ ปัจจุบันเนี่ย poco C85 มันออกแล้ว แต่ผมมองว่าสเปคเนี่ยมันเหมือนกันมากๆ คือเหมือนกันเป๊ะเลยครับ 98% อีก 2% เหลือไว้ให้อะไร 1 คือหน้าตาจะเปลี่ยนไปC85 หน้าตาจะไม่ใช่แบบนี้ จะไม่ใช่กล้องกลมๆแบบนี้ จะเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้ 2 ก็คือหน้าจอจะสว่างขึ้นครับ อันเนี้ยสว่างสูงสุด 600 นิต แต่ C85 รู้สึกจะ 800 นิตนี่แหละ ก็คือสว่างขึ้นมานิดนึงนะฮะ จะเปลี่ยนแค่นี้ที่เหลือเหมือนกันหมด กล้องเดียวกัน ความจุเท่ากัน ชิปเซ็ตเดียวกันนะฮะ แรมเท่ากันด้วยนะครับผม ฉะนั้นก็ผมมองว่า 2 รุ่นเนี่ย สองรุ่นเนี่ยรีวิวเผื่อกันได้นะครับ คุณจะไปซื้อ C85 ก็ได้ คุณจะไปซื้อ C75 ก็ได้ แล้วแต่นะครับว่าชอบหน้าตาแบบไหนนะฮะ ทีนี้มาเล่าสเปคให้ฟังก่อน อันนี้คือสเปคตรงปกเป๊ะๆเลย โฆษณาใน Shopee เป็นยังไง สเปคจริงก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมหลังกล่องก็เป็นอย่างนั้นตามที่เขาแจ้งเลย ตัวนี้นะครับให้ RAM 6 GB เริ่มต้นนะครับ เป็น LPDDR4X Storage นะครับ ให้มาเริ่มต้น 128 กิกเลยไม่ใช่ 64 กิกนะ คือโอเคแหละ หลายๆแบรนด์มีมือถือใน rate ราคานี้อยู่ 2,000 กว่าบาท ไม่เกิน 3,000 อย่างเงี้ย แต่ก็จะให้แบบแรม 4 ความจุ 64 ซึ่งผมมองว่าในปี 2025 เนี่ย มันใช้ไม่ได้จริง แต่รุ่นเนี่ย poco C75 ให้แรมเริ่มต้น 6 กิก ความจุเริ่มต้น 128 กิก มันใช้งานได้จริงนะครับ มันใช้งานได้จริง คุณจะลงเกมก็ได้ ถ่ายรูปก็ได้นะฮะ ลงแอปพลิเคชันอะไรต่างๆก็ได้นะครับ เก็บข้อมูลก็ได้ แถมตัวถาดซิมเนี่ยนะครับ ก็ยังรองรับการเพิ่มความจุ micro SD card ด้วย นี่ จะเป็น Triple Slot แบบนี้นะครับ ไม่ได้เห็นกันนานแล้ว โหย แต่ตัวนี้ยังเป็น Triple Slot อยู่นะฮะ นี่ ก็ใครที่จะเพิ่มเมมก็เพิ่มได้นะครับ สูงสุดได้1 เทราไบต์ ตัวชิปเซ็ตนะครับ ให้เป็น MediaTek Helio G81 Ultra นะครับ ผมทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่2 GHz ซึ่งผมมองว่าพอเป็น G81 เนี่ย พอเป็น MediaTek เนี่ย เฮ้ย ผมไว้ใจได้นะครับ ผมว่าไว้ใจได้ ก็เลยลองเสียตังค์ซื้อมาใช้ดูแล้วมันเฮ้ย มันใช้งานได้จริงๆนะครับผม หน้าจอนะครับ ให้มาใหญ่โตอลังการเลย 6.88 นิ้ว นี่โคตรใหญ่นะฮะ ใหญ่แค่ไหนผมเทียบให้ดู อันนี้ iPhone 6.1 นิ้ว นี่ เทียบกัน เนี่ย โคตรใหญ่นะฮะ ใหญ่โตอลังการเลยทีเดียว อันเนี้ย เห็นปะคือผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบว่าเขาอยากได้มือถือจอใหญ่ๆ แล้วลูกหลานอาจจะแบบว่าไม่ได้มีงบประมาณมากนักในยุคเศรษฐกิจแบบนี้อะไรเงี้ย ผมมองว่าอันเนี้ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจได้หน้าจอใหญ่ขนาดนี้นะครับ Refresh Rate ก็ได้ที่ 120 Hz ด้วยนะครับผม แต่มันจะมีข้อติดนิดนึง ตรงเรื่องหน้าจอก็คือว่าจะได้ความละเอียดเพียงแค่ 720p นะฮะ จะไม่ใช่ Full HD นะครับ ซึ่งมันเป็น 720p ที่แย่ไหม ผมลองใช้ดูเยอะๆเนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึกปวดตานะครับ ผมเหมือน 720p เมื่อก่อนเนี่ยจอ 720p พอเราใช้เนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่ามันจะปวดตา มันต้องเพ่งเยอะ เพราะว่าแบบเส้นลายอะไรต่างๆ มันค่อนข้างเบลอ แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเขาใช้ sharpness ช่วยอัดความคมเพิ่มขึ้นมานะครับ ผ่านโปรแกรมซอฟต์แวร์เขาเนี่ยทำให้เป็น 720p ที่ดูรู้เรื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อให้เป็นตัวเริ่มต้นถูกสุด แต่ก็ได้เป็น HyperOS นะครับ นี่เขาอัพให้ตัวล่าสุดเลยของ Xiaomi นะครับ อันนี้คือซอฟต์แวร์ซีรีส์ล่าสุดจาก Xiaomi เลย Poco C75 ได้ใช้ 128 กิกนะครับ นี่ให้ดูเห็นปะ RAM 6 ชิปเซ็ตเป็น Helio G81 Ultra คือสเปคจริงใช้งานได้จริงของดีจริงนะครับ อันเนี้ยแนะนำเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะลื่นไหลเลยผมลองอะปกติดีเห็นปะลื่นนะ เนี่ยคืออึ้งมากที่แบบว่าในยุคเนี้ยมือถือไม่ถึง 3,000 อ่ะ มันทำลื่นได้ขนาดเนี้ยเนี่ยลื่นเลยนะครับผมใช้งานได้โอเคดีเลยทีเดียวอ่ะผมเข้าปฏิทินให้ดู สมมุติใครอยากไปใช้ทำงาน เนี่ยปฏิทินหนาๆเนี่ยก็โชว์ได้เห็นปะสามารถที่จะเลื่อนดูได้นี่ ใช้งานได้จริงนะครับเป็นมือถือ 3,000 ที่ใช้งานได้จริงหรืออย่างแอปที่ทุกคนใช้กันอย่างเช่นทางรัฐไทย ID เป๋าตังนะฮะหรือแอปกรุงไทย Next อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับผมต้องลดแสงหน้าจอนิดนึง ชืบนี่ พอเป็นจอ LCD เนาะมันก็จะสว่างสว่างนิดนึงนะครับผมแต่เนี่ยแอปพลิเคชันที่เราต้องใช้กันทั่วไปอ่ะใช้งานได้ปกติเลยนะครับหรือแม้กระทั่ง Advanced ขึ้นไปหน่อย ChatGPT ลองดูซิได้ไหมกดเข้ามาอ่ะรอแป๊บหนึ่งนี่ได้แล้วนะครับผมลองคุยกับเขาซิ ปั๊บ ปั๊บ คุณคิดว่า poco C75 เนี่ยที่เป็นมือถือราคาไม่ถึง 3,000 บาทเนี่ยมันใช้งานได้ดีมากไหม
ถ้าพูดแบบตรงๆเลยนะ ก็ต้องบอกว่ามือถือราคาประมาณ 3,000 บาทแบบ poco C75 เนี่ย มันก็อยู่ในระดับที่โอเคสำหรับการใช้งานทั่วไปนะ อาจจะไม่ได้แรงที่สุดหรือครอบคลุมทุกอย่าง แต่ก็พอเพียงสำหรับงานพื้นฐาน อย่างการแชทหรือเข้าเว็บทั่วไป ถ้าคุณโอเคกับข้อจำกัดบางอย่าง มันก็ถือว่าคุ้มค่าในราคานั้นครับ
ให้แชทตอบอีกแล้วนะครับคลิปที่แล้วก็ทำแบบนี้แต่ว่านั่นแหละฮะจะโชว์ให้เห็นว่ามันใช้งานทุกอย่างได้แบบปกติดีเลยลืมบอกไปนะครับอันนี้เป็นสแกนนิ้วข้างเครื่องนะฮะจึ๊ดนี่ กด ตึ๊ด ความปลอดภัยก็มีอยู่พอสมควรเลยทีเดียวสำหรับ poco C75 นะฮะส่วนเรื่องของการเล่นเกมถ้าเกิดใครจะซื้อไปเล่นเกมไม่ธรรมดานะครับผมลองเล่น ROV กับ PUBG เป็นเกมที่แบบว่าอาจจะไม่ใช่เกมใหม่มากไม่ใช่เกมสเปคอลังการเวอร์วังอะไรขนาดนั้นเพื่อให้มันเข้ากับตัวเครื่องนะฮะก็ถือว่าเล่นได้แบบ enjoy สนุกได้เลยนะครับผมเล่นลื่นใช้ได้เลยนะฮะแต่ว่ากราฟิกเนี่ยอาจจะต้องปรับต่ำหน่อยนะครับผมอันนี้แนะนำคือปรับกราฟิกต่ำหน่อยนะครับถึงจะเล่นลื่นได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะประหยัดแบตด้วยลืมบอกไปตัวเนี้ยแบตเตอรี่ให้มา 5,160 มิลลิแอมป์นะครับชาร์จไวที่ 18 วัตต์นะฮะซึ่งในสมัยก่อนมันก็แรงแหละแต่ทุกวันนี้ 18 วัตต์ถือว่าช้ามากนะครับผมแล้วในกล่องเนี่ยแถมอะแดปเตอร์กับสายชาร์จมาให้ด้วย นี่นะครับสายชาร์จของ Xiaomi เลย อะแดปเตอร์นี่ เห็นปะ33 วัตต์แต่ว่าเขาชาร์จแค่ 18 วัตต์นะ นี่เป็นของ Xiaomi นะฮะ มีมอก.นะครับผมมีการรับประกัน คือค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับผมแต่บอกไว้ก่อนว่ารุ่นนี้ไม่มีเคสแถมมาให้นะครับปกติ Poco หรือว่า Xiaomi หรือว่า Redmi อย่างเงี้ยเขาจะแถมเคสมาให้แต่ว่าตัว C75 เนี่ยจะไม่แถมเคสมาให้แต่ก็ถือว่ายังดีที่มีที่ชาร์จกับสายชาร์จมาให้นะครับแล้วก็ใครที่ห่วงเรื่องประกันนะครับจะเห็นว่านี่ หลังกล่องนะครับ จะเป็นภาษาไทยอันนี้เครื่องศูนย์ไทยนะฮะเห็นปะ ซึ่งพอหลายคนเห็นกสทช.อย่างนี้ก็จะบอกว่าไอ้พวกมือถือปลอมพวกนั้นก็มีกสทช.คือกสทช.นะครับเขาไม่ได้มีหน้าที่มาเช็คนะครับว่าแบบว่ามือถือเนี่ยตรงสเปคหรือเปล่าเครื่องขายกับที่โฆษณาเนี่ยตรงกันไหมเขามีหน้าที่แค่ให้ใบอนุญาตในการที่จะใช้เครื่องมือสื่อสารในประเทศนี้เท่านั้นนะครับอย่างถูกต้อง ซึ่งตัวเนี้ยอันเนี้ยเขาจะบอกเลยว่านำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทเสี่ยวมี่เทคโนโลยีประเทศไทยนี่อยู่ที่สิงห์คอมเพล็กซ์นี่เองแถวๆนี้นะฮะแถวๆอโศกนะครับ แล้วก็ เครื่องไทยเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีวันเดือนปีผลิตนะครับที่เป็นภาษาไทย สเปคก็ตรงนะครับผมข้างกล่องก็เขียนเลยว่าแรม6กิกความจุ128กิกนะครับก็คือไว้ใจได้นะครับผมใครที่มองหามือถือที่ราคาไม่แพงมากทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องกล้องกันบ้างครับกล้องตัวนี้นะครับให้มา50ล้านพิกเซล1ตัวครับก็คือฝั่งนี้ อันเนี้ยคือกล้องจะอยู่นี้นะครับ มันจะไม่ใช่เหมือนมือถือปลอมมือถือปลอมจะแบบว่าให้กล้องมา5ตัวเรียงกันเลยแต่ว่าใช้จริงได้แค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยอันนี้จะไม่ใช่แบบนั้นกล้องก็มีเท่าไหร่ก็เห็นเท่านั้นนะครับอันนี้กล้อง50ล้านพิกเซลส่วนกล้องตรงนี้นะครับจะเป็น depth effect นะฮะจะไม่ใช่กล้องจริงๆนะครับผมจะเป็นกล้องที่ไว้วัดหน้าชัดหลังเบลออะไรอย่างนี้เวลาเราถ่าย portrait นะครับผม ซึ่ง ตัวกล้องคุณภาพที่ออกมาเนี่ยผมมองว่าโอเคใช้งานได้ใน rate ราคาเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับอาจจะแบบว่าไม่ได้โหสวยเวอร์วังอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมกล้องหน้าเนี่ย13ล้านพิกเซลก็เหมือนกันครับผมเพียงพอต่อการใช้งาน skin tone ก็จะใกล้เคียงกันมี contrast ที่เยอะหน่อยสีสันจัดจ้านหน่อยอย่างนี้นะฮะแต่ว่าตอนถ่ายเนี่ยต้องรอนิดนึงถ้าใครที่กดรัวๆแบบปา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 บอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำนะครับผมแต่ถ้าเกิดจะเอาแค่แบบ ถ่ายแล้วรอถ่ายแล้วรอไม่ได้รีบมากนักอะไรเงี้ยเอ้ยใช้ได้โอเคอยู่นะครับส่วนงานวิดีโอเนี่ยนะครับจะให้มาสูงสุดที่ Full HD 30 เฟรมนะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับเหมาะสมกับราคาดีนะครับไม่ได้แบบว่ากล้องหน้า720กล้องหลัง Full HD 25 เฟรม24 เฟรมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้โอเคดีสรุปนะครับสำหรับ POCO C75 นะครับเครื่องนี้นะฮะจริงๆผมชอบ C75 มากกว่าเนาะดีไซน์มันดูอลังการกว่า C85 มันจะดูเรียบๆหรูๆนิดนึงผมว่า C75 เนี่ยมันแบบว่า นะเห็นว่า มีฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยสวยดีนะครับโอเคกลับมาที่การสรุปนะครับ ถ้าเกิดคุณมีงบประมาณแค่ 3,000 บาทนะครับผมแนะนำซื้อรุ่นนี้นะครับสเปคโอเคที่สุดนะครับโอเคที่สุดในตลาดนะตอนนี้จากที่ผมดูมาหลายๆแบรนด์เนี่ยนะครับ สเปคอันเนี้ยโอเคที่สุดนะครับเรื่องของชิปเซ็ต MediaTek G81 Ultra อย่างนี้ก็ใช้เล่นเกมได้ประมาณหนึ่งนะครับใช้งานทั่วไปลื่นดีเลยนะครับลื่นจนผมประหลาดใจเลยหรือแม้กระทั่ง RAM แล้วก็ความจุเริ่มต้น RAM 6 GB ความจุ 128 GB ถือว่าใช้งานได้จริงในปัจจุบันกับราคานี้ผมถือว่าให้มาเยอะพอสมควรเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้ผมเปิมจากช่อง POLYPIG ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ